มาได้ดูรายชื่อ11ตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมนะครับว่าวันนี้ จัดระบบอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับส่วนฝั่งของ ChonburiFC วันนี้มา 3-4-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นแพทริกเดโต้ครับ
ลุยส์ครับลงสนามเป็นตัวจริง ขณะที่วีระเทพป้อมพันธ์นะครับวันนี้ก็เป็นสำรองนะครับหลังจากไปรับใช้ทีมชาติไทยในโปรแกรมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับแล้วก็ลงสนามเป็นตัวจริงทั้ง2เกมนะครับ วันนี้ก็ได้พักเป็นตัวสำรองก่อน กันเลยนะครับมูดิโลคราวนี้ปั่นมากลางประตูเอาได้โหม่งอุ้ยบอลชนเสาครับมา โอ้โห
ดูครับเปิดฟรีคิกด้วยเต็มมุมนะครับด้วยเท้าซ้ายแล้วจังหวะนี้หม่งบอลตกพื้นไปชนเสาครับนี่ครับบอลไปโดนศีรษะแต่ว่าไม่เต็มนะครับ โดนแบบเฉียดๆครับเนี่ยหม่งบอลตกพื้นไปชนเสาครับโอ้โหเจ้าตัวเสีย
มาที่โมต้าตอกส้นคืนมาชลาดี้ให้กับวานเดอร์อาแล้วครับวานเดอร์เลือกช่องนี้ลุงรัฐหลุดเดียวลุงรัฐหลุดเดียวหลุดเดียวหลุดเดียวจริงแล้วก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห มา
น่าจะบ่นกรรมการนะครับมองว่ามาดูออตลานี่ยังมาดึงเหมือนกันเลยครับนี่ครับ
โอ
ไป้เกี่ยวไหลเลยนะครับใช้มือครับไปเกี่ยวมาโอ้ดู
ย
speed ครับตรงนี้ถึงบอลก่อนครับแล้วนี่ครับ โอ้โห มีไปทำลายจังหวะนิดนะครับด้วยกัน
ปกเกล้าครับเปิดไปเสาไกลเอเวอร์ตันมงมาลูกนี้ปัดไปได้ครับเดโต้ แล้วมาดูครับ
ลีล่านะครับเดี๋ยวย้อนมาดูลูกหม่งของเอเวอร์ตันก่อนครับเนี่ยครับได้หม่งแต่ว่าเดโต้ ทุบออกมาได้นะครับ จังหวะเทคตัวหม่งนะครับแต่ว่ายังทุบ
พอแล้วนะครับ ครับวานเดอร์ได้จี้ทรงชัยวานเดอร์ไหลมาตามช่องตามช่องแล้วหักมาลูกนี้ 1-0 ไปเลยครับโอ้โห ลูกนี้นึกว่าจะหักให้เพื่อนที่ไหนได้หลอกจริงนะครับบาเซลชาลาดี้ครับ แบงคอกยูไนเต็ดขึ้นนำ ChonburiFC ไปแล้ว1-0ครับ
เอาภาพช้าจังหวะต่อบอลกันดูดึงจังหวะทำได้สวยครับจอร์ดี้ นี่ครับยิงง่ายๆไปเลยครับดูวันเดอร์หลุยจ่ายมาทะลุช่อง เก็บได้ครับสับขาหลอกนิดนึงครับแล้วยิงด้วยเท้าซ้ายแบบเบาๆนะครับแต่ว่าผู้รักษาประตูไปสี่เหลี่ยมไปครับ
คือบอลลอดขาพาดิกเดโต้ครับ
นี่ครับโอ้โห1-0ครับนาทีที่19นะครับแบงคอกยูไนเต็ดครับนำ ChonburiFC ครับจากบาเซลจอร์
วานเดอร์เจอกับมูริโลวานเดอร์เปิดเลียดเข้ามาลูกนี้ลุงรัฐดีดคืนแล้วจิงติดเซฟโอ้โหเกือบเป็น 2-0 ครับ วานเดอร์เปิดให้ลุงรัฐทำกันลูกนี้สุดยอดจริงครับถ้าเข้าสวยมาก
โอ้โหดูครับบอลลูกนัดเบิ้ลไปนะครับแต่ว่าเล่นโมต้ายิงไปตรงตัวของเปติกเดโต้ครับนี่ครับ ยิงแปรสวนมาเลยครับแต่ว่าเดโต้ยังโชว์
วานเดอร์เล่นครับ วานเดอร์ยกมาลูกนี้แล้วเอ้ามงสกัดเข้าทางกันเป็นตั้งบอลดู
โอ้โห
ยิงติดเซฟกับโมต้า
เนี่ยไปโดนเท้าของจักรพงศ์ที่ไปบล็อกไว้ครับนี่ครับกดด้วยเท้าขวานี่ครับช่วยขวางไว้ได้ครับ
ส่วนจังหวะมงกลับมานี่เป็นลุงรัฐนะครับที่มง
ครับ
สเตเดียมนะครับ ครึ่งเวลาหลังเริ่มแล้วนะครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดกับ ChonburiFC นะครับครึ่งเวลาแรกครับ เจ้าถิ่นนำอยู่ 1-0 นะครับได้ประตูนำจากบาเซลชาลาดี้ครับอีกแล้วครับชาลาดี้ให้วานเดอร์ ครับ วานเดอร์ยกมาลูกนี้แล้วครับหลุดเลยแปะแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหแต่ว่ามีธงหรือเปล่าแนวรับชลบุรีฟ้องล้ำหน้าครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรนะครับไม่มีธงครับเป็น 2-0 เลยครับของแบงค์
บอลจากวันเดอร์ลุยครับดูยกไป
โอ้โหเหลือๆเลยครับเหลือๆครับโอ้แนวรับของชลบุรีไปยืนพลาดคือ ตัวด้านหลังอ่ะเนี่ยครับไม่ได้มองตัวทางขวาของแบงคอกนะครับก็คือลุงรัตน์นะครับโอ้แล้วแปะมาตรงนี้นี่โมต้าวิ่งมาได้เอี้ยวตัวยิงตามน้ำเลยครับเรียบร้อยครับ 2-0 ครับ
ประตูที่ 14 ครับของเล่น
แต่ว่าจังหวะนี้ยังไงครับบอลเป็นของวานเดอร์อีกแล้วโอ้แล้วดูให้ครับโอ้โหหลุดอีกแล้วพีรพัฒน์ดึงหลอกแล้วเข้าขวาซัดลูกนี้เรียบร้อยครับแต่
โอ้โห ดูครับจังหวะ
อุ้ย
นิดนึงครับเดี๋ยวต้องดูครับเดี๋ยวต้องตีเส้นครับโอ้จังหวะของพิรพัฒน์นะครับเนี่ยครับยิง
ต้องเช็ค ครับ ดีอ้าวไปจับลั่น แต่ยังเป็นบอลของแบงคอกครับปกเกล้ามาแล้วลองซัดไกลลูกนี้ไปตรงตัวเดโต้ครับ
ครับจังหวะนี้สไลด์มาแล้วบอลไม่ไปไหนครับมาเข้าทางปกเก้าแล้วมองแล้วกดลูกนี้ครับ
เชียงราย ครับแล้วแบงคอกเองก็ยังไม่เพลาเกมบุกครับลุงรัฐมาแล้วลุงรัฐล็อกเข้าขวาหลุดเดียวหลุดแล้วจริงลูกนี้ติดเซฟเดโต้ครับโอ้โหแนวรับเชิญตัวใกล้ก่อนครับวานเดอร์ทำชิง 1-2 วานเดอร์โดนดึงได้ฟาวล์ครับโอ้โหเอาไม่อยู่ครับทรงชัย
โดนใบเหลืองไปด้วยครับเป็นใบเหลืองแรกของ
ฟรีคิกปั่นมาลูกนี้ฉลับแล้วเอาเข้าทางโมต้ายิงเรียบร้อยครับโอ้โหบอลมันเป็นใจจริงๆครับโมต้าแต่งจังหวะหนึ่งแล้วก็ยิงเข้าไปง่ายๆครับ4-0ไปแล้วครับแล้วก็เป็น
ดูบอลแฉลบอามาดูมาครับแล้วตกพื้นแล้วมาแต่งหนึ่งจังหวะของเล่นมอต้าครับนี่ครับแต่งบอลกลางอากาศแล้วหมุนตัวยิงบอลตกพื้นตรงตะข่ายไปครับ
ประตูที่15ในฤดูกาลนี้ครับตอนนี้เป็นน้ำเดียวของจริงแล้วนะครับหนีสุภชัยใจเด็ดนะครับ สุภชัย14 13นี่มีบิเดนลีล่ากับบูกึนยองนะครับ ทักเจอเอเวอร์ตันยังไม่ผ่านคืนกลับมาให้มูริโลไปทางขวามูริโลเปิดเสาไกลได้โขกบอลลูกนี้แล้วซ้ำเอ้าไม่เข้าโอ้บอลผ่านเส้นมาหรือยังครับไม่เป็นไรเดี๋ยวมี
โอ้
VR เช็คครับเล่นไปก่อน
ดูจังหวะครับมูริโลพาบอลไปครับแล้วตวัดไป 2-2 แล้วเทคตัวขึ้นโหม่งครับลูกนี้บอลนี่ไม่เข้าครับยังไม่เต็มใบครับ
คือ แต่มันมีจังหวะที่เนี่ยครับเดี๋ยวดูจังหวะมาดูซ้ำตอนแรกกับบอลนะก้ำกึ่งเนี่ยตรงนี้ครับโอ้ยังครับยังแตะเส้นอยู่นะครับยังแตะเส้นโอ้โห
นี่ครับ นี่ครับโอ้โห โอ้โหเท้า
แล้วดู
โอ้โหตอนนี้เราเห็นครับพีรพัฒน์ที่นอนอยู่เลยครับ
เท้าขวา โอ้ยมือขวา
นี่อุ้ยหัว
โอ้ถ้าแบบนี้นี่รอดยากครับ
ครับเจ็บนะฮะโอ้โห
ไปออกมือทำไมครับมือขวาที่ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคือถ้าทำแบบนี้ต้องไปต่อยมวยครับโอ้โห
โอ้โหนี่แบบมัน
ใบแดงครับ พิทักษ์พิมพ์แป้ครับถ้าแบบนี้ออกลูกเกเรครับไม่ได้ครับโอ้โหเจ้าตัวทำงงครับพีรพัฒน์บอกเดี๋ยวจบเกม มูริโลครับเจอไล่อ้าวพลาดแล้วครับจังหวะนี้วีระเทพทะลุมาวีระเทพให้แล้วจริงเรียบร้อยครับ5-0ครับทัศนพงศ์ตัวสำรอง
โอ้โหนาทีที่87นะครับ
นี่ครับจังหวะนี้มูเลอร์เฟตาสก็ไปคลองบอลแล้วโดนทัศนพงศ์ตัดได้ก่อนที่วีระเทพจะมายกหนีนะครับแล้วทัศนพงศ์ก็ฉีกมารับบอลจากวีระเทพครับโอ้โห ยิงสวนตัวแพทริกเดโต้เข้าไปครับ2ตัวสำรองครับวีระเทพกับทัศนพงศ์ประสานงานกันนะครับ เดโต้โดนลอดขาแล้วจังหวะนี้
เนี่ยครับโอ้โห
ผมที่ผ่านมานะครับ
หมดเวลา5นาทีครับ
อ้าวลูกที่6จะมาหรือเปล่าครับแล้วก็จริงลูกนี้ 6-0 ครับเอาจนได้ครับทศวรรษครับโอ้โห
โอ้90+1ครับแต่ว่าวันนี้เกมที่20เขาทำได้ครับทศวรรษ6-0ครับ
นี่ก็ช่วงต้นเกมมียิงไกลติดเซฟนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีจังหวะที่ล้ำหน้านะครับคราวนี้นี่เพื่อนยกมาให้หลุดเดี่ยวเลยครับ สปีดแซง พงศกรตรีศาสตร์นะครับ บอลยาวจากปฏิวัติครับและผู้ตัดสินก็เป่าจบการแข่งขัน 90 นาทีครับ ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกครับที่ทูสเตเดียม ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะ ChonburiFC ไป 6-0 ส่วนนี้หมดเวลาการถ่ายทอดสดครับคุณสมยศแดงยวนและผมยุทธชัยจิรขวัญชัยนะครับเราสกลและก็ทีมงานทุกคนลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้